สวัสดีครับฝ่ายไอทีขอนำส่ง Weekly Report ครั้งที่ 10 ประจำวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 เดือน 3 ปี 2560 นะครับ ในส่วนของ EVE นะครับทำออเดอร์ไป 11 ออเดอร์ นับไป 12 แล้วก็เคลม ไป 2 นะครับ ในส่วนของ นัมนะครับ ตอนนี้ก็ support ปกติทั่วไปได้ละ เหลืออย่างสุดท้ายที่เพิ่งเรียนกับพี่ปอไปพี่ปอมาช่วยสอนงานนะครับ ก็คือเรื่องของการจัดสรรเบอร์โทร PABX นะครับ ตอนนี้นัมก็เป็นแล้วนะครับ ในการเซตตัว PABX ตอนนี้เบอร์โต๊ะของเติร์กเนี่ยมีแล้วนะครับ เป็นเบอร์ 11 นะครับ 11 มีโทรศัพท์มีเรียบร้อยตามที่พี่ ก๊อฟอยากให้ น้องเติร์กเนี่ยเขามีเบอร์ติดต่อนะครับ ก็ตอนนี้มีเบอร์ติดต่อแล้วนะครับ ย้ำนะครับเบอร์ 11 นะครับ 11 นะครับ ตรงนี้ ในส่วนของนิวนะครับ ก็ส่งตัวโปรเจกต์หน้าดึง report ให้กับ Q Cellular ให้กับทีมงาน Q Cellular เรียบร้อยนะครับ แต่มีปัจจัยอย่างหนึ่งที่ต้องคุยกับพี่ชัดนะครับ เรื่องของการ programming ใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมอาจจะต้องคุยกับพี่ชัดอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเป็นความกังวลของทางทีมงาน Q Cellular เขาว่าโค้ดเนี่ยมันส่งกลับมาแค่เบอร์โทรกับเวลานะครับ แต่เขาอยากรู้ว่า มาจากลิงก์ไหนด้วยที่เราไปแปะ เนื่องจากลูกค้าทุกวันนี้ดึง IT ดึงทีม IT เข้ามาคุยด้วยนะครับทำให้ IT เนี่ยเขาก็พอมองโค้ดของเราเนี่ยปุ๊บเขาก็รู้แล้วว่าสามารถเอาไปแปะ ได้หลาย ๆ ที่โดยการใช้โค้ดเดียวทำให้ตรงนี้เราจะเสียโอกาสทางการค้านะครับ ถ้าลูกค้าซื้อโค้ดเดียวเราไปแปะหลายที่เลยนะครับทำให้ถ้า เรายิ่งส่งหน้าดึง report auto ให้กับลูกค้าเนี่ยลูกค้าสามารถ test เองได้เลยอ้าวเบอร์เข้านี่จาก URL 2 URL 3 URL นี่โดยใช้โค้ดเดียวเบอร์เข้าลูกค้ายิ่งได้ใจเลยครับ หลังจากนั้นผมมองว่าจากที่เราขายควร10 หน้าเราควรที่จะขายได้10โค้ดโค้ดละ หมื่นควรที่จะได้100,000 10โค้ดเราจะขายได้แค่หมื่นเดียว ตรงนี้ก็เป็นประเด็นนะครับ เดี๋ยวจะรีบคุยกับวิชัดครับ ในส่วนของกุ้งก็ให้ช่วยออกแบบ layout ห้องนะครับ ห้องของคาสิโนนะครับ ก็ที่พี่ก๊อฟส่งให้พี่ก๊อฟไปก็ได้น้องกล้วยน้องกุ้งช่วยนะครับเรามีเรื่องของตัวส่ง Q Cellular report ปกติทั่วไป แล้วก็ออกแบบโลโก้ mzhd.tv ตรงนี้กุ้งก็ออกแบบ ในส่วนโลโก้รวมถึงหน้าแบนเนอร์ที่หน้าแรกของเวลาโปรแกรมเข้ามานะครับ ในส่วนของเว็บนะครับ ตรงนี้ น้องกุ้งเขาออกแบบแล้วก็ส่งให้พี่จาและเลยพี่ก๊อฟ discuss มานะครับ แล้วก็ความคืบหน้าของกล่องนะครับ ในส่วนของ ตัว compare กล่องเนี่ยผมส่งอีเมลไปที่พี่ก๊อฟแล้วนะครับ ว่าข้อเสียมีอะไรบ้างที่ผมเจอคร่าวๆก็มีประมาณนั้นนะครับ ในส่วน คนสมัครผลตอบรับของไมเซียนก็ตอนนี้ยังไม่ได้กระเตื้องขึ้นมากเท่าที่ควรนะครับ ก็ยังอยู่ที่ 3 4 6 3 4 6 อยู่แถวๆนี้นะครับบอลบุรีก็ใกล้เคียงครับ 3 4 3 4 อยู่แถวนี้ ส่วนPCC Win PCC 168 เนี่ยมาวินมากนะครับ อย่างอาทิตย์ที่แล้วก็ 30 กว่า 34 อาทิตย์นี้ยอดที่เห็นก็อยู่ที่ประมาณสัก อยู่ที่ 10 กว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ 10 กว่านะครับ เดี๋ยวรอสรุปเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็คงจะเห็น ส่วนที่เพิ่งคุยกับพี่ก๊อฟไปเรื่องเพื่อนเชิญเพื่อนเนี่ยก็ บังเอิญว่าอาทิตย์นี้ ทำ artwork แล้วอยากจะขึ้น แต่บังเอิญว่างบลืมขอไปในช่วงของวันอังคารที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกระทบยอดตัวอื่นที่อาจจะเกิดขึ้นในศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ ผมก็ต้อง keep ไว้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AdWords หรือโปรของทั้ง 3 เว็บนะครับ ตรงนี้ก็เลยอาจจะเป็นขอบวกเพิ่มเงินโปรเป็นอาทิตย์หน้าจะขอเบื้องต้นในการ research อาจจะเพิ่ม 5,000 นะครับ ตอนนี้ทำมุ่งพุ่งเป้าไปที่ไมเซียนก่อน ถ้าทำแล้วดีเพื่อนเชิญเพื่อนได้ นะครับ ก็อาจจะขยายไปสู่ 2 เว็บที่เหลือนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ในส่วนของFacebook Ad Facebook โฆษณา Facebook ตอนนี้ไม่มีอะไร run ได้นิ่งๆ get เบอร์ได้ทุกวันนะครับ ตอนนี้ปัญหาบล็อกก็ยังมีบ้างแต่ก็พยายามขึ้นให้ได้หลังจากโดนบล็อกนะครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับ ก็ไปทำทุกวันครับ แล้วก็ในส่วนของตัว AdWords อีก Account หนึ่งของ m y s i a n นะครับ ตอนนี้ดำเนินการขึ้น คำเรียบร้อยแล้ว เพจสีหน้าเพจสีขาวเรียบร้อยแล้ว เหลือกระบวนการในการใส่คำสีดำ เพราะฉะนั้นวันจันทร์หน้า น่าจะเริ่ม run โดยใช้ โดย 100%ก็คือคำสีดำชี้ไปที่คาสิโน นะครับ ตรงนี้ 100%ก็คือวันจันทร์นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้วันเสาร์ก็มาประชุมด้วย ก็เดี๋ยวจะให้น้องนิวเอาขึ้นในช่วงของวันเสาร์ด้วยนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของ Facebook Ad นะครับ เดี๋ยวผมส่ง report พร้อม report ตัว Facebook Ad เข้าไปในกลุ่ม แล้วก็พร้อมบรรยายไปในนั้นด้วยนะครับ เพื่อให้พี่ก๊อฟเห็นภาพของ Facebook กลุ่มนะครับ ตรงนี้ว่า Facebook Ad เวลาตอนนี้ทำงานไปถึงไหนมีจำนวนคนเท่าไหร่พร้อมเชิญเท่าไหร่ตามกำหนดระยะเวลาไหม ตรงนี้เดี๋ยวก็อาจจะ report ไปตอนเย็นเข้าไปใน กลุ่ม LINE อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ฝ่ายที่ขอจบการนำส่ง Weekly Report ครั้งที่ 10 ประจำวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 เดือน 3 ปี 2560 เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ